สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกัน อ่า ของเล่นเยอะแยะเลย ตัวแรกก่อนเลย Rabbit กระต่าย Rabbit ว้าว ดู
น่ารักเลย
กระต่ายน่ารักมาก
ตัวที่สองเลย
Rabbit กระต่าย ว้าว Rabbit Rabbit pink อ่า Rabbit นี่ Crocodile Crocodile ว้าว ว้าว อ่า
หมู
Pig หมู Pig หมู อ่ะ อ่า เดี๋ยวเปิดของเล่นมาวิ่งแข่งกัน เปิดเยอะๆเปิดเยอะๆ Dog Dog หมา Dog อ่า ของเล่นเต็มเลย Elephant ช้าง Elephant ช้าง Elephant อ่า โอ้ Dog Dog versus Dog Dog versus Dog ว้าว อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องของเล่นกันนะครับ Cow วัว ว้าว Cow วัว วู้โอ้ ของเล่นเต็มเลย อ่า อ่าแหมโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า